คำถามยอดฮิตในการซื้ออสังหา กู้แบบเป็นพนักงานประจำกับเจ้าของกิจการอะไรกู้ง่ายกว่ากันคลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาดีๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อสังหาเรื่องจิ๊บๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในประเด็นที่มีคำถามมาเยอะเหมือนกัน ก็คือเรื่องของการกู้สินเชื่อว่าถ้าเป็นพนักงานประจำกับเจ้าของกิจการอะไรกู้ง่ายกว่ากัน ก่อนจะไปฟังคำตอบนะคะ เพื่อนๆคิดว่าอะไรกู้ง่ายกว่ากันคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะคะ ก็สรุปให้แบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นเจ้าของกิจการกับพนักงานประจำหลายคนมองว่าเจ้าของกิจการน่าจะกู้ได้ง่ายกว่า เพราะรายได้เยอะกว่า มีลูกน้องมีรายได้ที่เข้ามามหาศาล แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ ธนาคารมองว่ามีความเสี่ยงมากๆในการกู้สินเชื่อนะคะ เพราะว่าถ้าธุรกิจเป็นอะไรไป อย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยเจ้าของกิจการหลายกิจการเนี่ยทางแบงค์ไม่รับพิจารณาในการกู้สินเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าได้ผลกระทบจากโควิด แต่พนักงานประจำเนี่ยกู้ง่ายกว่าเยอะมากค่ะ เพราะว่าได้รายได้ที่มั่นคงแน่นอน รับรู้รายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยที่ชัดเจน ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างพนักงานประจำที่มีรายได้ fix rate อย่างเช่น สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือน สามหมื่น ต่อเดือน กับเซลล์อาชีพเซลล์ที่ได้เงินเดือนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แล้วมีค่าคอมมิชชั่น สามหมื่น สี่หมื่น บาท แต่ไม่เท่ากันทุกเดือน จิ๊บมองว่าพนักงานประจำที่มีรายได้เป็น fix อะค่ะ จะกู้ง่ายกว่าเช่นเดียวกันนะคะ คำถามก็คือว่าแล้วพนักงานในทุกธุรกิจสามารถกู้ง่ายเหมือนกันหมดหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าไม่เหมือนกันนะคะ อย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเพื่อนเราใน A ใน B ใน C มีเงินเดือนฐานเท่ากันหมดเลย คือคนละ สามหมื่น บาท ไม่มีภาระหนี้เครดิตดีทั้งสามคน ก็ไม่ได้แปลว่าทั้งสามคนจะได้วงเงินอนุมัติจากแบงค์เท่ากันนะคะ แบงค์จะดูว่าบริษัทที่ใน A ใน B ใน C ทำงานเป็นบริษัทอะไร criteria ที่แบงค์ดูคือถ้าเป็นบริษัทมหาชน อนุมัติง่ายกว่า อนุมัติได้วงเงินสูงกว่า แถมดอกเบี้ยถ้ามีสวัสดิการก็ได้วงเงินที่สูงขึ้นในดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า อย่างที่สองที่ดูคือเรื่องของความมั่นคงของกิจการค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าโควิดเนี่ยเข้ามาทำให้เราเห็นหลาย ๆ อาชีพเนี่ยล้มหายตายจากหรือว่าได้รับผลกระทบจากโควิดไปพอสมควร แต่ก่อนสจ๊วตแอร์โฮสเตสกู้เงินง่ายมาก แต่ช่วงโควิดก็ต้องบอกว่ารายได้หายไปทำให้ไม่สามารถกู้เงินในช่วงนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูบริษัทแล้วถึงแม้จะเป็นมหาชน แต่ถ้าธุรกิจอยู่ในความเสี่ยง หรือธุรกิจติดลบแบบน่าเป็นห่วงนะคะ ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะอนุมัติวงเงิน หรือบางทีอนุมัติก็ได้ วงเงินที่น้อยลงไปนะคะ แต่มันก็มีหลายธุรกิจค่ะ อย่างเช่นสตาร์ทอัพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grab Shopee Lazada ที่จะเห็นว่าผลประกอบการติดลบหลายพันล้านบาท แต่ถ้าใครทำธุรกิจนี้ค่ะ ทางธนาคารมองว่าเป็นธุรกิจ อีคอมเมิร์ซที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าผลประกอบการจะติดลบ แต่มีอนาคตมากกว่านะคะ เขาก็จะปล่อยกู้หรือให้กู้ในอัตราที่สูงกว่าเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ว่าพนักงานประจำนะคะ สามารถกู้ง่ายกว่าเจ้าของกิจการ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานบริษัทอะไร บริษัทมั่นคงหรือเปล่า และเครดิตของคุณดีจริงหรือเปล่าค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาโปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆ หรือใครที่อยากจะซื้ออยากจะลงทุนอสังหาสามารถติดต่อได้จากเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะ